เที่ยวมัลดีฟโรงแรมเดียวกัน เกาะเดียวกันทำไมราคาไม่เท่ากัน ใช่ครับ โรงแรมเดียวกัน เกาะเดียวกัน วันเดินทางเดียวกัน แต่ราคาไม่เท่ากันมีจริงครับ เพราะแต่ละบริษัทเลือกวิธีการทำงานไม่เหมือนกันครับ แต่ผมอยากให้คุณลองคิดอีกมุมหนึ่ง เวลาไปเที่ยวมัลดีฟมันไม่ใช่แค่จ่ายเงินแล้วจบทริปนะครับ มันคือการเดินทางข้ามประเทศ ต้องต่อเรือ ต้องต่อเครื่องบิน ต้องต่อ seaplane ถ้าทุกอย่างราบรื่น ใครขายก็ไม่ต่างกันครับ แต่ถ้าเผื่อมีอะไรสะดุด เที่ยวบินเลื่อน เรือ delay หรือมีปัญหาหน้างาน ตรงนั้นแหละครับ คุณจึงจะรู้ว่าคุณเลือกใครในการดูแลคุณ ผมไม่ได้ขายถูกที่สุดนะครับ แต่ผมขายแบบรับผิดชอบ ถ้าคุณต้องการราคาที่ถูกที่สุดในตลาด คุณอาจจะมีตัวเลือกอื่นครับ แต่ถ้าคุณต้องการคนที่รับสาย เมื่อคุณมีปัญหา ต้องการคนที่อยู่ข้างๆคุณจริง ๆ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ผมและทีมงานยินดีดูแลคุณครับ Paradise Intertour รู้ลึกรู้จริงเรื่องทัวร์มัลดีฟ